น้องๆ คะ กระทงใบตองรูปนี้วาดง่ายสุดๆเลยค่ะ ไม่ต้องร่างภาพเลย และในคลิปนี้ป้าขวัญมีเทคนิคการระบายสีใบตองด้วยสีไม้แบบง่ายๆมาฝากกันด้วยนะคะ พร้อมแล้วก็มาวาดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
วาดรูปเล่น easy drawing
เรามาเริ่มจากการวาดรูปกลีบให้เหมือนรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะคะ วาดเส้นให้โค้งๆนิดนึงค่ะ จากความสูงของปลายสามเหลี่ยมขยับออกไปด้านข้าง วาดโค้งเฉียงลงมาชนกับเส้นที่วาดทิ้งไว้ แล้ววาดเลยยาวลงไปแต่ไม่ถึงกึ่งกลางของกลีบแรกนะคะ เว้นระยะห่างของกึ่งกลางไว้นิดนึงค่ะ มาวาดกลีบอีกฝั่งให้เป็นลักษณะเดียวกันเลยนะคะ มาวาดกลีบด้านข้างกันนะคะ ให้น้องๆวาดปลายกลีบให้แหลมและโค้งลงมาด้านข้างทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ เนื่องจากเราไม่ได้ร่างภาพก่อนนะคะ เวลาเราวาดกลีบเนี่ยก็ให้น้องๆใช้สายตากะระยะเอานะคะ ให้ความกว้างและความสูงของทั้งสองฝั่งเนี่ยมีขนาดที่เท่ากันเนาะ วาดรูปโค้งเหมือนท้องเรือนะคะ ปิดฐานของกลีบทั้งสองข้าง ทั้งสองข้างไม่ต้องชนกันนะคะ เว้นระยะห่างระหว่างตรงกลางไว้ค่ะ พื้นที่ว่างที่เราเว้นไว้นะคะ เราจะมาวาดเป็นดอกบานไม่รู้โรย วิธีการวาดก็คือให้น้องๆวาดโค้งเส้นหยักนะคะ วาดวนเป็นวงกลมจนมาชนกันค่ะ จากนั้นเราก็มาวาดเส้นพับตรงกลางของกลีบใบตอง ให้มีลักษณะเปิดแบบนี้นะคะ เราจะวาดแบบนี้แค่3กลีบด้านหน้าแค่นั้นนะคะ มาวาดกลีบด้านข้างกันต่อนะคะ ให้น้องๆใช้ตำแหน่งต่ำลงมาจากปลายกลีบทั้งสองข้าง แล้วขีดเส้นโค้งสั้นๆคล้ายๆตัว V ทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ แล้ววาดโค้งด้านหลังของปลายกลีบให้เหมือนกับหยดน้ำ น้องๆแค่กะระยะทั้งสองข้างให้พอดีพอดีกันก็ได้นะคะ ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็มาเติมรูปวงกลมเล็กๆที่ปลายกลีบค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาใส่ดอกดาวเรืองข้างในกระทงกันนะคะ ให้น้องๆวาดกลีบดอกดาวเรืองเป็นรูปหยักๆนะคะ แล้วมีชั้นข้างในสักชั้น2ชั้นแบบง่ายๆเหมือนที่ป้าขวัญกำลังวาดแบบนี้เลยค่ะ เราจะวาดแทรกในระหว่างของช่องว่างตามในคลิปเลยนะคะ มาถึงขั้นตอนการวาดเทียนและวาดธูปกันแล้วนะคะ ให้น้องๆกะระยะสูงจากวงกลมขึ้นไปสักประมาณนึงนะคะ วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เป็นแท่งยาวๆ ขีดลงมาเป็นไส้เทียนค่ะ แล้ววาดเปลวเทียนให้เหมือนกับขนมทองหยอดแบบนี้นะคะ อีกฝั่งของกลีบกลางตรงนี้นะคะ เราจะมาวาดธูปกันค่ะ ให้น้องๆกะระยะความสูงของธูปให้ยาวกว่าเทียนประมาณ2เท่านะคะ ขีดหัวธูปนิดนึง จากนั้นวาดเส้นตรงลงมาเป็น2เส้นขนานกันแบบนี้ค่ะ วาดแบบนี้อีก2เล่มนะคะ วาดเส้นตรงง่ายๆแบบนี้เป็นก้านธูปลงมาทั้ง3เส้นเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเติมกลีบด้านหลังกันค่ะ ให้น้องๆเริ่มจากการเติมกลีบเป็นรูปสามเหลี่ยมคว่ำลงในช่องว่างทั้งสองข้างก่อนนะคะ จากนั้นค่อยเติมกลีบที่อยู่ด้านหลังของเทียน วาดวงกลมเล็กๆที่ปลายกลีบเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาวาดฐานของกระทงกันนะคะ บริเวณมุมด้านข้างของกลีบด้านล่างนี้ ให้น้องๆขีดเส้นตรงสั้นๆลงมาทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ จากนั้นวาดฐานโค้งอีกฝั่งมาชนกับอีกฝั่ง ตกแต่งเพิ่มอีกนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เวลาระบายสีสนุกๆไปด้วยกันแล้วค่ะ เริ่มจากดอกบานไม่รู้โรยก่อนเลยนะคะ ป้าขวัญจะใช้สีชมพูอ่อนลงหยาบๆก่อน จากนั้นก็ใช้สีชมพูเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ มาระบายตามขอบที่เป็นรอยหยัก จากนั้นก็ใช้สีม่วงอมชมพูมาระบายแทรกเป็นจุดๆเพิ่มความน่าสนใจนะคะ ใช้สีเหลืองสว่างระบายเป็นพื้นดอกดาวเรืองก่อนนะคะ ใช้สีเดียวกันระบายที่เปลวเทียนด้วยค่ะ จากนั้นก็ใช้สีเหลืองที่มีความเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ระบายตามซอกและตามขอบหยักๆของดอกดาวเรืองนะคะ ใช้สีเหลืองเดียวกันนี้ระบายที่ตัวเทียนไขเลยค่ะ เพิ่มเงาให้กับตัวเทียนไขโดยใช้สีส้มนะคะ ถึงเวลาระบายส่วนใบตองกันแล้วค่ะ เราจะใช้สีเขียว3ระดับสีนะคะ โดยใช้สีเขียวที่มีระดับเข้มที่สุดก่อน นำมาระบายส่วนพับที่อยู่ด้านในของกลีบใบตอง จากนั้นก็ใช้สีเขียวอมเหลืองนะคะ มาระบายเป็นเส้นขีดๆในแต่ละฝั่งแบบนี้นะคะ แต่ละฝั่งของกลีบจะขีดเฉียงลงมาเหมือนตัว V เส้นของทั้งสองฝั่งจะกลับด้านไม่เหมือนกันนะคะ 3กลีบหลักด้านหน้าจะทำในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ ในส่วนของกลีบด้านข้างทั้งสองข้าง ให้เด็กๆทำสันของกลีบก่อนนะคะ จากนั้นค่อยทำลายค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆใช้สีเขียวระดับกลางที่มีสีเขียวเข้มกว่าระดับเมื่อกี้นะคะ นำมาระบายช่องว่างกลีบที่เป็นสีขาวแบบหยาบๆไปก่อนนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าเส้นสีเขียวอ่อนที่เห็นอยู่ในตอนนี้จะยังมีความหนาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการระบายทับรอบ2ค่ะ การระบายทับรอบ2นี้จะใช้สีเดิมนะคะ ให้น้องๆเน้นระบายในช่วงรอยต่อระหว่างสีนะคะ โดยระบายให้สีเข้มเนี่ยกินเนื้อที่เข้าไปในเนื้อสีอ่อน จนเหลือสีเหลืองอ่อนให้เป็นเส้นบางๆที่สุดค่ะ ถึงตรงนี้แล้วเริ่มเห็นภาพใบตองกันชัดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ กลีบใบตองที่เหลือก็ระบายวิธีนี้ทั้งหมดเลยนะคะ มาทวนการระบายสีใบตองกันอีกครั้งนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราใช้สีเขียวอมเหลืองมาระบายเป็นขีดๆของใบตองก่อนนะคะ ขั้นตอนที่2ให้เราใช้สีเขียวที่มีระดับความเข้มขึ้นมาระบายในส่วนที่เป็นพื้นที่ว่างสีขาวแบบหยาบๆไปก่อน1รอบนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ใช้สีเขียวเดียวกันนี้มาระบายทับเป็นรอบที่2นะคะ โดยเน้นระบายในช่วงรอยต่อระหว่างสีเขียวอ่อนและสีเขียวเข้ม ระบายให้สีเขียวเข้มเนี่ยกินเข้าไปในพื้นที่ของสีเขียวอ่อนจนเหลือเป็นเส้นบางๆ หวังว่าเด็กๆคงจะพอทำกันได้นะคะ น้องๆสามารถระบายสีวิธีการนี้นะคะ แล้วนำไป วาดรูปส่งคุณครู ไปวาดต้นกล้วยหรือว่าวาดขนมที่ใส่ใบตองแบบต่างๆได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาระบายกลีบกระทงด้านหลังกันค่ะ เราจะใช้วิธีการระบายแบบเดียวกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนระดับของสีให้เข้มขึ้น และแนวขีดระหว่างช่องเราจะเปลี่ยนเป็นตามแนวนอนแทนค่ะ ฐานของกระทงเราจะกลับมาใช้เฉดสีอ่อนเหมือนกับตอนแรกนะคะ ส่วนวิธีการระบายก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใช้สีเขียวเฉดที่เข้มที่สุดมาระบายตามซอกและมุมเพื่อทำเงานะคะ ส่วนของธูปนั้นป้าขวัญจะใช้สีน้ำตาลมาระบายแค่เพียงหยาบๆนะคะ มาเพิ่มแสงเทียนให้ภาพดูอบอุ่นอีกสักนิดนึงค่ะ จากนั้นเรามาเพิ่มเงาวาวให้ใบตองด้วยปากกาเจลสีขาวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมกันนะคะน้องๆ ในทุกๆคลิปของป้าขวัญจะมีการแอบบอกเคล็ดลับการวาดรูปที่น้องๆคิดว่ามันเป็นเรื่องยากๆนะคะป้าขวัญจะมาทำให้เป็นเรื่องง่าย เพราะฉะนั้นน้องคนไหนยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ